สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่บริเวณอุทยานสถานีรถไฟสูงเนิน ตำบลสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับกับโครงการดีๆของอำเภอสูงเนินนะครับกลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนิน ตามรอยประพาสต้น เส้นทาง geo Park นะครับวันนี้มีกิจกรรมทั้งวันนะครับ นอกจากสถานีรถไฟนะครับไปปราสาทเมืองเก่าปราสาทเมืองแขก พระนอนและหินตัดส้นกงามนะครับก็เป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับ เป็นกิจกรรมดีๆของอำเภอสูงเนินอีกหนึ่งวันนะครับสูงเนินบ้านฉันครับ
เดินตามรอยเสด็จประพาสต้น บนเส้นทางโคราช geo Park นะคะ และเนื่องในโอกาสนี้ขอต้อนรับท่านดำเนินเพียรค้าผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ และผู้อำนวยการโรงเรียนคณะรักษาการ ตลอดจนคุณครู นักเรียนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเข้าสู่อุทยานสถานีรถไฟสูงเนิน สูงเนินถิ่นเดิมโคราชของเรานะคะ และในโอกาสนี้ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะสถานีที่รักของเราก่อนที่จะนำท่านทุกท่านเข้าชมสถานีที่รักของเรานี้ขอเชิญท่านรับฟังการบรรยายนะคะสถานีที่เป็นที่ภาคภูมิใจของชาวสูงเนินของเรานะคะเรื่องราวต่างๆในเรือนรักรถไฟของเรานี้นะคะโดยนักเรียนโรงเรียนบ้านสระเพลงนำทีมโดยท่านผอ.สมพรพิทักษ์ตระกูลนะคะเรื่องราวต่างๆที่เด็กนักเรียนได้นำเสนอนี้ถูกถ่ายทอดโดยท่านพรนิภา ฉะกระโทกคุณครูเชี่ยวชาญนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนบ้านสระเพลงนะคะ สมาชิกที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ คนที่หนึ่งเด็กชายชัยวัฒน์บุญเกาะกลางค่ะ คนที่สองเด็กหญิงวรรณพัฒน์คำสะน้อยค่ะ คนที่สามเด็กหญิงวราพรนนดีค่ะ คนที่สี่เด็กชายพิรพัฒน์วงทองค่ะ และตัวดิฉันเองเด็กหญิงอริสราเยาวเรศค่ะ ขอนำเสนอเรื่องสถานีรถไฟความภาคภูมิใจของชาวสูงเนิน สถานีรถไฟสูงเนินเป็นหนึ่งในสถานีที่สร้างขึ้นตามเส้นทางรถไฟหลวงสายแรกของประเทศไทย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากกรุงเทพถึงนครราชสีมา สถานีและบ้านพักพนักงานสร้างขึ้นราว พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ซึ่งขณะนั้นสูงเนินเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ขึ้นกับอำเภอสันเทีย ปัจจุบันคืออำเภอโนนไทย เมื่อทางรถไฟผ่านทำให้การคมนาคมสะดวกเกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจขึ้นอย่างรวดเร็ว เพียงหนึ่งปีก็มีการยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เส้นทางรถไฟได้นำความภาคภูมิใจมาสู่ชาวสูงเนิน เมื่อคราวที่พระบาท เมื่อคราวที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จประพาสจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเปิดเส้นทางรถไฟหลวงสายแรกและเยี่ยมราษฎรในจังหวัดนครราชสีมา ทางเสด็จกลับรถไฟหลวงได้หยุดรับน้ำและฟืนที่สถานีรถไฟสูงเนินเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ครั้งนั้นชาวสูงเนินได้ร่วมกันรับเสด็จ และจัดให้มีการแสดงถวายที่บริเวณสถานีรถไฟสูงเนินแห่งนี้ เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชได้เสด็จประพาสสูงเนินพร้อมด้วยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และกรมหลวงนครราชสีมา เพื่อทอดพระเนตรเมืองโบราณเสมา พระพุทธไสยาสน์ที่บ้านคลองขวางและปราสาทโนนกู่ ปราสาทเมืองแขก ปราสาทเมืองเก่าที่ตำบลโคราช คราวนั้นพระองค์ประทับรถไฟเที่ยวพิเศษจากนครราชสีมา มาที่สถานีรถไฟสูงเนิน และเสด็จทรงม้าไปที่เมืองโบราณดังกล่าว คราวนั้นทางการทราบทางโทรเลขก่อนการเสด็จหนึ่งวัน จึงนำชาวบ้านร่วมกันทำเส้นทางจากสูงเนินไปยังวัดธรรมจักรสีมารามให้เสร็จภายในวันเดียว ต่อมาชาวบ้านเรียกถนนสายนี้ว่าถนนเนรมิตคงดั่งเนรมิตที่เสร็จภายในวันเดียว และเส้นทางนี้ยังคงใช้ต่อมาจนกระทั่งปัจจุบันค่ะ
นอกจากนั้นสถานีรถไฟสูงเนิน ยังนำความภาคภูมิใจมาสู่ชาวสูงเนินอีกวาระหนึ่ง เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี คราวเสด็จประพาสมณฑลอีสานครั้งแรก รถไฟพระที่นั่งได้หยุดที่สถานีรถไฟสูงเนิน ทำให้ราษฎรชาวสูงเนินมีโอกาสรับเสด็จทั้งสองพระองค์ รถไฟได้นำพาพระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีมาที่สถานีรถไฟสูงเนินสามพระองค์ ชาวสูงเนินต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ได้ร่วมกันอนุรักษ์สถานีรถไฟ บ้านพักพนักงาน ถังเก็บน้ำและอาคารประกอบอื่น ไว้ให้เป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่น เพื่อแสดงถึงประวัติความเป็นมา เกียรติ ความรัก ความภาคภูมิใจ เป็นศูนย์รวมใจก่อให้เกิดความรักความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ด้วยสำนึกร่วมกันว่า สูงเนินเมืองโบราณบ้านฉัน เป็นเส้นทางเสด็จประพาสต้น สถานีรถไฟสูงเนิน มรดกทางสถาปัตยกรรม สถานีรถไฟสูงเนิน นอกจากมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้ว ยังมีคุณค่าทางสถาปัตยกรรม ที่มีการออกแบบโดยช่างตะวันตก และก่อสร้างร่วมกับคนในท้องถิ่น จึงมีลักษณะผสมผสานที่โดดเด่น ปัจจุบันรูปแบบสถาปัตยกรรมนี้ยังคงเหลืออยู่เพียงสองแห่ง คือที่สถานีรถไฟสูงเนิน และสถานีรถไฟโคกวด รถไฟน้อยลากฟืน เจ้าสูงเนิน ผู้ปิดทองหลังพระ สถานีสูงเนินเป็นหนึ่งในสถานีที่เป็นจุดเติมน้ำเติมฟืน ตามเส้นทางรถไฟหลวงสายแรก
เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสูงเนินนะคะท่าน ท่านก็ เห็นความสำคัญแล้วก็ให้เด็กๆให้ครูมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ พื้นที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะในอดีตเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เด็กๆมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งไปศึกษาประวัติหมู่บ้าน แล้วเขาก็เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ มีความสำคัญมีรถไฟจากที่นี่รถไฟน้อยเข้าไปเอาฟืนจากป่าแถวบ้านเขาแล้วก็ทำให้บ้านเขาเนี่ยมีถนนหนทางแล้วก็มีการนำพืชอาหารจากป่าเข้ามาในตลาดสูงเนินทำให้เศรษฐกิจสูงเนินคึกคักตลาดสองข้างทางที่อยู่บริเวณนี้ มีร้านทองแปดร้านก็บอกสภาพเศรษฐกิจนะคะเจ้ามา นอกจากนั้นการศึกษาของเด็กๆยังขณะที่เราชาวสูงเนินแม้กระทั่งตัวเจ๊เองก็ไม่เข้าใจเรารู้แต่ว่าเรามีเจ้ามาเราอยากรักษาไว้ ระหว่างเรารักษาก็มีหน่วยงานของสถาปัตย์ เทคโนลาดกระบังมาให้แบบให้เด็กมาเขียนแบบแล้วก็ถ้าเผื่อมีการรื้อจริงเขาจะสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ในรูปแบบเดิมได้นะคะระหว่างที่เด็กๆมาศึกษามาเขียนแบบทางสถาปัตย์เนี่ย เด็กเขาบอกว่าเรือนแบบนี้ในประเทศไทยของอาคารรถไฟสามร้อยกว่าหลังเหลืออยู่หลังเดียวของประเทศไทย ที่ที่มีรูปแบบนี้นะคะและต่อมาก็มีการขอให้อาคารหลังนี้เป็นอาคารที่ได้รับรางวัลจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องเหล่านี้มันบอกว่าตัวอาคารเนี่ยมีคุณค่ามีความสำคัญจริงและ ในวันที่ผ่านมาเอามาสร้าง ตรงนี้ แล้วพื้นที่ตรงนี้ก็มีเจ้ามามาลงรถไฟจากตรงนี้แล้วก็ขี่ม้าเข้าไปยังเมืองเสมาอันนี้จึงเป็นที่มาของว่าทำไมเราจึงต้องรักษาพื้นที่ตรงนี้นอกจากคุณค่าความสำคัญทางประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรม ชาวชุมชนที่อยู่ในสูงเนินนะคะก็รู้สึกผูกพันตรงนี้มีเรื่องราวความรักความ
ว่านักเรียนทุกคนนะคะที่ได้ฟังแล้วคงจะเกิดจิตสำนึกที่รักบ้านเกิดของเรามากยิ่งขึ้นนะคะและในโอกาสนี้นะคะเพื่อเป็นการขอบคุณพี่เจี๊ยบที่มาให้ความรู้ สิ่งต่างๆที่อยู่ในจุดนี้ความสำคัญต่างๆขอเรียนเชิญท่าน ดำเนินเพียรค้านะคะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ได้มอบของที่ระลึกนะคะเป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์ทั้งสามพระองค์ที่เสด็จประพาสต้นนะคะ เชิญค่ะ
บ้านฉันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับกิจกรรมดีๆของกลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนินนะครับ วันนี้ท่านผอเขตก็มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมครับ ท่านผอนะครับ รู้สึกยังไงครับ วันนี้มาชมสถานีรถไฟที่ชาวสูงเนินอนุรักษ์ครับ
วันนี้รู้สึกเอาตรงๆเลยนะครับซาบซึ้งใจและก็ประทับใจที่ได้มีส่วนหนึ่งในการมาร่วมถือว่ามันเป็นการอนุรักษ์สืบสานรักษาต่อยอดตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบที่พระองค์ท่านต้องการให้พวกเรานั้นได้ส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็ให้มีความรัก เจเขาเรียกว่าความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นในโอกาสที่เรามาเรียนรู้ที่สถานีรถไฟสูงเนินก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการให้เด็กๆของพวกเรานักเรียนนั้นได้มีความรักในท้องถิ่นแล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาทรัพย์สมบัติของชาติบ้านเมืองต่อไปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่มาร่วมกิจกรรมดีๆของอำเภอสูงเนินครับ
เริ่มตั้งแต่ห้องนี้ใช่ไหม เริ่มจากห้องนี้ครับ
เชิญค่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้อะไรเป็น
อันนี้กิจกรรม
อ๋อโอเคโอเค
ชมได้
กรุงเทพมาถึงโคราชเก้าชั่วโมง
หลังจากที่เรา ขึ้นมาบนเรือรถไฟแล้ว
ปัจจุบันปัจจุบันสี่ชั่วโมงเห็นว่าพอมีรถไฟความเร็วสูงจะเหลือสองชั่วโมงว่าอย่างนั้นค่ะเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เราก็จัดแสดงเกี่ยวกับประวัติของการ
อันนี้ อันนี้คือปรับปรุงแรกเลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้เปิดที่นู้น
ที่กรุงเทพหัวลำโพงค่ะ
กรุงเทพคือเป็นต้นทาง
ใช่ค่ะ ทำให้มีความความจริงภาพเหล่านี้เป็นภาพขาวดำจากหอสมุดจดหมายเหตุแห่งชาติทีนี้พอดีพี่เจ้าซึ่งเขาเป็นคนสูงเนินแล้วก็ ถ่ายภาพในหลวงหลายๆโอกาสเขาก็อยากจะแบบว่าทำภาพให้สมัยใหม่มากขึ้นนะคะอันนี้หลังจากนี้สองปีต่อมากรมพระยาดำรงราชานุภาพกับรัชกาลที่หกก็เสด็จที่สูงเนิน โดยการเสด็จมาก็นั่งรถไฟมาลงที่สถานีสูงเนินแล้วก็ขี่ม้าเข้าไปยังเมืองโบราณค่ะเพราะฉะนั้นเส้นทางจากสถานีรถไฟสูงเนินไปนะ ใช้เวลาหนึ่งวันในการทำชาวบ้านสมัยนั้นเรียกว่าถนนเนรมิต
เนรมิตที่ว่า
ใช่ค่ะ
โอ้
แล้วเพราะว่าโทรเลขมาวันเดียวเสร็จเลย แล้วในเนื่องจาก ภาพคนที่มีความรู้เรื่องภาพเขาบอกว่าการยืนแบบนี้ อะไรลืมนะ การการยืนแบบนี้เป็นการยืนถ่ายภาพของสมัยคนแบบยุโรปนะคะเป็นตาการตั้งตั้งท่าเพื่อถ่ายแล้วก็มีการจัดวางที่ที่สำคัญ ก้อนหินนี่ที่ท่านยืนล้อมถ่ายเนี่ยนี่คือศิลาจารึกบ่ออีกาที่บอกว่า แปลแล้วได้ความว่าดินแดนแห่งนี้คืออาณาจักรศรีจนาศักดิ์ระบุประมาณปีพศหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ดแสดงว่าบ้านเมืองของเราในอดีตที่มีการทำพระนอนได้ใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าเรามีพระมหากษัตริย์ปกครอง นะคะ
นี่เป็นศิลาจารึก
ศิลาจารึกบ่ออีกาค่ะ
บ่อบ่ออีกา
บ่ออีกาสาเหตุที่ชื่อนี้เพราะว่าเจอในบ่อน้ำในเมืองเสมาที่ชื่อว่าบ่ออีกา อยู่ในเมืองเสมาใกล้ๆกับพระนอนนะคะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศในเมืองเสมาอันนี้เป็นม้าแคะ นะคะ
ชุดเดียวกันเนาะ
ชุดเดียวกันค่ะ
แต่นี้ขี่ม้ามานี้
ขี่ม้าค่ะมามาในเมืองเสมานี่บรรยากาศในเมืองเสมาส่วนตรงนี้ก็อยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะที่มีบ่อน้ำอยู่ด้านหน้าใกล้ๆกันค่ะ
นะครับ
แล้วก็ นอกจากท่านมาที่พระนอน แล้วก็ท่านก็ไปที่ปราสาทโนนกู่เมืองแขกเมืองเก่าท่านรายงานการตรวจราชการในคราวนั้นว่ามายังเมืองเสมาล้าง อันนี้ท่านไปเสวยที่บ้านเมืองเก่า
ที่อยู่
ใช่ปราสาทเมืองเก่าค่ะที่เป็นอโลคยาสารนะคะอันนี้ภาพท่าน ที่ด้านหลังตรงนี้เป็นต้นพิกุลค่ะเดิมทีชาวบ้านก็จะฟันละต้นพิกุลมันเองแต่พอรู้ว่ามีเจ้าไปนั่งกินข้าวตรงนั้นเขาก็อนุรักษ์เอาไว้นะคะอันนี้ปัจจุบันที่บ้านเมืองเก่าก็มีวัฒนธรรมประเพณีที่เกี่ยวกับปราสาท การที่มีเจ้าอยู่ตามโบราณสถานในบ้านเราทำให้ ผู้คนที่บ้านเราเห็นความสำคัญโอ้เจ้ายังมาบ้านเรานะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ที่เรามีรูปแบบนี้ทำให้โบราณสถานของบ้านเราเนี่ยผู้คนจากเดิมที่คิดว่าโอ้ของเก่าของอะไรรู้สึกว่ามีชีวิตชีวาเริ่มได้รับการสักการะบูชาในหลายมิติมีการรำบวงสรวง นะคะเป็นประเพณีของท้องถิ่น อันนี้รัชกาลที่หก และต่อมารัชกาลที่เก้าคราวที่ท่าน ใช่ค่ะท่านพอกลับมาพอท่านลงท่านก็รูปดูเหมือนเป็นกันเอง
ครั้งแรกนะครับ มีมาดีนะพี่มาดี
อันนี้เป็นภาพที่ ที่เจ้า ถ่ายที่ราชบุรี เป็นภาพที่ในหลวง
ไม้นี้
ท่านดำเนินเพียรค้านะครับ วันนี้มาเป็นประธานในกิจกรรมดีๆของอำเภอสูงเนินตามรอยประพาส ตามรอย geo Park นะครับ โดยกลุ่มเมืองสูงเนินนะครับ
ศึกษาธิการ
ฉันก็ได้นะครับ ครับอยู่กับท่านผอพรพัฒน์เจติพรนะครับ ก็เป็น ถ้าเป็นหัวหน้ากลุ่มใช่ไหมครับสูงเนินเมืองนะครับ
หัวหน้ากลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนินครับ
โรงเรียนเมืองสูงเนินวันนี้กิจกรรมของเราคือตามรอยประพาสและก็ geo Park นะครับ จุดประสงค์หรือว่าแนวความคิดที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมายังไงบ้างครับท่านครับ
จุดประสงค์ก็ต้องการให้เด็กได้เรียนรู้นะครับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอีกทั้งการเป็นการปลุกจิตสำนึกรักบ้านเกิด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้รับการ นะครับ ปรึกษาจากท่านสน.สุรยาเอียดจุ้ยนะครับสน.ประจำเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะกราบเรียนเชิญท่านสน.นะครับได้ได้พูดคุยกับเด็กในบ้านกัน
ครับ
รู้สึกยังไงครับท่าน
เป็นไงครับท่าน
ค่ะ
วันนี้
ชื่นชมมากค่ะ ไม่เคยมา ไม่เคยมาอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่เคยรู้ว่าตรงนี้มีสถานที่สำคัญขนาดนี้ แล้วก็ยินดีชื่นชมกลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนิน ชื่นชมท่านผู้บริหารคุณครูทุกๆท่านที่เอ่อนำเด็กมาได้เรียนรู้ในถิ่นบ้านเกิดเพื่อเพื่อป้องกันให้เด็กๆรักบ้านเกิดของตัวเองค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม
ธรณีค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะเอาธรณีมา เอาธรณีแล้วก็บวกกับ ผู้คนวัฒนธรรม
นี่ดีนะคะ เสร็จคนแรกเขาได้
ความหวังว่ามันจะ มันจะถูกสืบทอด
แล้วเรื่องนี้เราก็ได้
ในเขตเขตสี่